สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาเที่ยวพัทยากันค่ะวันนี้ค่ะอยู่ที่ Healthland Resort and Spa ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ วันนี้ค่ะเกดจะพาทุกคนนะคะมาที่ รีสอร์ทสไตล์แบบว่าสปานะคะ ก็แบบว่าสวยงามน่ารักมากเลยค่ะ โอเค นี่ค่ะ ด้านหน้าของโรงแรมนะคะ ก็จะมีร้าน เบเกอรี่นะคะ นี่ค่ะสไตล์ของเบเกอรี่ก็ดูน่ารักนะคะ น่ารับประทานมากๆเลยค่ะ การจัดตกแต่งในที่นั่งนะคะ ก็ดูสวยงามค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะคะ นี่ค่ะถึงแล้วค่ะ โอ้โห มีดอกไม้ต้อนรับแบบนี้สวยมากๆเลย อันนี้นะคะเป็นห้องรับรองอะไรนะล็อบบี้ค่ะล็อบบี้ค่ะ ก็จะมีพวกผลิตภัณฑ์สปานะคะ วางเรียงรายให้การต้อนรับเราอยู่ค่ะ สวยมาก ถ้าเกิดว่าใครนะคะที่ชอบผลิตภัณฑ์สปานะคะ มาที่นี่ค่ะไม่ผิดหวังค่ะ ซึ่งตัวเกดเองนะคะ ก็ซื้อใช้เป็นประจำค่ะของที่นี่ค่ะ เรามาดูในช่วงของนี่ค่ะโอ้ โซฟาสวยมากนะคะที่นี่นะคะ พื้นที่สะอาดสะอ้านค่ะ พนักงานต้อนรับก็ดีนะคะ เป็นกันเอง เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าข้างในมีอะไรบ้าง ตรงนี้จะเป็นส่วนล็อบบี้ต้อนรับนะคะ ใครที่มาแล้วนะคะ ก็มาเช็คอินทางด้านนี้ค่ะ อ้าว นี่ไงคะ เจ้าตัวเล็กของเรามานั่งคอย เป็นยังไงบ้างลูก เป็นยังไงบ้างคะ บรรยากาศที่นี่สบายไหม หนาว เปิดแอร์เย็นมากเลยนะคะที่นี่ เดี๋ยวจะพาไปดูด้านนอกนะคะ ตอนนี้ฝนกำลังตกอยู่เลยค่ะ เปิดประตูไปดูข้างนอกกันค่ะ ว้าว นี่ค่ะสระว่ายน้ำค่ะ ที่นี่นะคะจะเป็นสระว่ายน้ำแบบระบบเกลือด้วยนะคะ นี่ค่ะ เป็นแบบสระว่ายน้ำทางยาวๆนะคะ ให้ดูกัน สระว่ายน้ำที่น่าเล่นมากค่ะ คือปกติเกดจะมาที่นี่ทุกปีอะนะคะ ชิลมากค่ะ เป็นทางยาวเลย น้ำใสมากค่ะ แล้วก็ สะอาดค่ะ สะอาด รู้สึกได้ถึงความสะอาดค่ะ มีในส่วนของเด็กอยู่ด้านนู้นนะคะ เดี๋ยวพาไปดูกันค่ะ สระก็ไม่ได้ลึกมากนะคะ ทั่วไปก็จะเป็น 150 เมตรค่ะ นี่ก็จะมีน้ำพ่นๆแบบนี้ค่ะ ให้เราได้บำบัดร่างกายกันนะคะ เดี๋ยวพามาดูในส่วนของสระเด็กกันบ้างดีกว่าสระผู้ใหญ่ก็จะเริ่มตรงนี้ค่ะตั้งแต่150 เมตรนี่ค่ะ แล้วก็สระเด็กค่ะก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะ ตื้นๆเลยค่ะประมาณ60 เซน <laughs> 1ไม้บรรทัดนะคะนี่ค่ะ เด็กๆมาเดินได้เสียดายเนอะถ้าตอนเจ้าเซย่าตอนเล็กๆเนี่ยแม่ก็จะพามาเดินแบบนี้ นี่ค่ะน่ารักมากค่ะเป็น สถานที่ที่น่ารักมากนะคะแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยค่ะเรามาคุยกันถึงเรื่องราคาบ้างนะคะราคาที่นี่ค่ะเกดซื้อมาในราคา 1,600 บาทเท่านั้นอ๋อเดี๋ยวค่ะในนี้ยังมีฟิตเนสนะคะซึ่งตอนนี้รู้สึกว่าปิดอยู่ค่ะ ฟิตเนสค่ะปกติก็มาเล่นนะคะที่นี่นะคะโอเคมากค่ะก็อุปกรณ์ก็พอดีพอดีนะคะไม่มากไม่น้อยเกินไปค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนอื่นกันบ้างนะคะชมดอกไม้กันหน่อย คือที่นี่นะคะก็ราคานะคะอยู่ที่ 1,600 บาทค่ะสำหรับที่เกดซื้อมานะคะ 1,600 บาทต่อคืนนะคะ พร้อมอาหารเช้าค่ะ แล้วก็ มีของแถมนิดหน่อยค่ะเป็นผลิตภัณฑ์สปาเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าโอเคนะคะราคาไม่แพงแล้วก็อาหารเช้าก็โอเคด้วยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปในที่ โรงแรมกันนะคะ นี่ก็จะเป็นส่วนของหน้าลิฟต์นะคะ การตกแต่งของที่นี่คือบอกเลยว่าแบบโอเคมากๆค่ะใช้ได้เลยนะคะ ไม่ได้ดูคือราคาถูกค่ะแต่ว่าสภาพคือโอเคมากค่ะเหมาะแก่การพักผ่อนเป็นอย่างยิ่งค่ะ สวัสดีค่ะเซยาเดี๋ยวเซยาจะพาออกไปดูห้องนอนของเรานะคะห้องนอนของเราอยู่ชั้น3ประตูเปิดแล้วไปทางไหนอะครับลูกแม่จำไม่ได้ นู้นฝั่งนู้นลูก306ลูกชายจำห้องไม่ได้นะคะ อ่ะแตะคีย์การ์ดค่ะเปิดประตูเซฟเปิดประตูให้หน่อยลูก โอเคถึงห้องเราแล้ว ขอบคุณครับ นี่ค่ะ คือ <laughs> เรานอนกันตั้งแต่เมื่อคืนนะคะสภาพห้องเราก็ยังไม่ได้เก็บนะคะแต่ก็คือถือว่าไม่ได้รกมากนะคะ <laughs> ที่นอนนอนกันเมื่อคืนอย่างเละมากเลยค่ะแล้วนี่ก็ โซฟาของเจ้าตัวเล็กค่ะโซฟาที่นี่ดีมากอ่ะ นุ่มแบบ ไม่นุ่มไม่แข็งจนเกินไปนะคะอันนี้ก็คือเป็นสไตล์การตกแต่งของห้องนะคะให้ดูรอบๆห้องละกันอันนี้ผ้าม่านเนาะอ่ะ เตียงก็จะมีไฟเนาะห้องน้ำแบบซีทรูค่ะ แล้วก็จะเห็น ห้องน้ำเล็กๆนะคะ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าที่สามารถเปิดได้ทั้งสองฝั่งนะคะ เปิดไปแล้วแบบเจอห้องน้ำอะ <laughs> เนี่ยค่ะ คือแบบว่าดีไซน์เขาเก๋มากๆเลยค่ะ ก็จะบอกว่าราคานะคะ ราคาของที่นี่นะคะ 1,600 บาทค่ะ ก็ 1,600 บาทนะคะสำหรับที่นี่คือแบบ มันโอเคมากๆอะค่ะนะคะ ก็อยากให้ทุกคนลองมาใช้บริการที่นี่กันดูนะคะ อาจจะติดใจแบบครอบครัวเราก็ได้ค่ะ